สวัสดีค่ะ ดอกเตอร์อ้อนะคะ สมุนไพรเพื่อชีวิตค่ะ วันนี้นำมาเรื่องที่ดีมาแบ่งปันทุกท่านเลยนะคะ ที่เราจะแบ่งปันทุกท่านก็ในเรื่องของหัวไชเท้า เป็นพืชที่พวกเรารับทานกันอยู่เป็นประจำนี่แหละ ส่วนใหญ่หัวไชเท้าจะมาทำอะไรคะ เอามาต้มจืด นะคะ หมูสับไปหน่อย ใส่กุ้งแห้งไป ใส่ปลาหมึกแห้ง โอ้ยยิ่งอร่อย ใส่ลูกชิ้นไปหน่อยนะคะ หัวไชเท้า ต่อมาหัวไชเท้ามาทำอะไรอีก ต้มจับฉ่าย แล้วอีหนูบอกว่าทำก๋วยเตี๋ยว น้ำปรุงใช่ไหม เออ น้ำปรุงบางทีก็ไอใส่ลงไปแล้วก็ตักมายิ่งชอบนะคะ นิ่มฟันดี พอนั่นแล้วนิ่มฟันทำให้หวาน รสชาติหวานช่วยในการปรุงนะคะ ในการปรุงในเรื่องของหัวไชเท้า ทุกคนก็ รับทานอยู่ แล้วที่สำคัญตอนนี้เราไปทานอะไรกัน แซลมอนไหม เออ มีแซลมอน มีแครอทฝอยๆ แล้วก็เป็นอะไรคะ หัวไชเท้าฝอยๆ เนี่ย เป็นกลยุทธ์ในการทำให้พวกเรา รุ่นหนุ่มสาวเนี่ยรับทาน หัวไชเท้านะคะ มันจะมีประโยชน์นะคะ ทานดิบก็ได้ ต้มสุกก็ได้ เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับสุขภาพนะคะ แล้วเขาดียังไงล่ะหัวไชเท้าน่ะ เป็นพืชที่อุดมสมบูรณ์มีคุณค่าทางสารอาหารมากมาย ที่ว่ามากมายมีอะไรบ้างล่ะ ก็มันมีคาร์โบไฮเดรตไงนะคะ ให้พลังงาน มีโปรตีน แล้วก็มีแคลเซียม แคลเซียมช่วยอะไรบ้าง กระดูกไหมอ่า มีฟอสฟอรัสด้วย แล้วก็มีวิตามินหลายตัว กินไปแล้วเนี่ยจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ ให้แข็งแรง แล้วยังล้างสารพิษอีกนะ นะ ยังล้างสารพิษอร่อยแล้วยังล้างสารพิษแล้วลดอาการอักเสบอีก และที่วิเศษมากกว่านั้นก็คือ ป้องกันการเกิดมะเร็ง เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยที่ป้องกันการเกิดมะเร็ง หัวไชเท้าเนี่ยที่มันดีวิเศษพิเศษนะคะ ที่เป็นสมุนไพรที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เขามีสาร ไกลโคไซด์ที่อุดมไปด้วยกรดแอสคอร์บิกและวิตามิน เอ เป็นสารสำคัญสำหรับร่างกายที่ช่วยให้การผลัดเซลล์ที่ตายแล้ว ขจัดออกไป ทำยังไงบ้างอะนอกจากจะรับทานดีแล้วก็ต่อระบบภายในแล้วร่างกายของเราแล้ว ยังช่วยในการผลัดเซลล์เวลาเอาหัวไชเท้ามา แปะก็ดีหรือปั่นแล้วก็มาทาที่ใบหน้าก็ดียังช่วยในการผลัดเซลล์ เซลล์ที่ไม่พึงประสงค์หน้าหยาบกร้าน ผิวเป็นสิวเป็นฝ้าหน้าหยาบกร้านหมองคล้ำจุดด่างดำ หัวไชเท้าจะช่วยได้เสร็จแล้วยังช่วยกระตุ้นฟื้นฟูผิวให้เปล่งปลั่งเต่งตึงดูอ่อนกว่าวัย ยังช่วยลดจุดด่างดำอีกนะจุดด่างดำนะจุดด่างดำที่เราไม่พึงประสงค์อะที่ใบหน้าพอมองไปแล้วเป็นไฝเป็นฝ้าเป็นนู่นเป็นนี่มองแล้วไม่มีความสุขแล้วแต่งนงแต่งหน้าแต่หน้าจริงๆนะไม่ใช่เลยแต่อันเนี้ยถ้าใช้อันเนี้ยมันจะช่วยในการผลัดเซลล์และกระตุ้นสร้างเซลล์ หน้าก็จะขาวจะใสเนียนเราก็จะเป็นผิวหน้าธรรมชาติของเรา ไปไหนมาไหนก็สวยตลอดเวลาด้วยความสุขของเราเลยนะคะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นอีกนะมีประโยชน์ไหม แล้วต่อมาช่วยลดอาการอักเสบของผิวอีกอักเสบของผิวเช่นเราไป ออกแดด ไปทำกิจกรรม บางคนทำไร่ทำนาบางคนไปตีกอล์ฟตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องผิวอักเสบได้นะคะฟื้นฟูผิวได้นะคะ มันยังช่วยในการต้านอนุมูลอิสระชะลอความชราได้กระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนได้คอลลาเจนใต้ผิวเราเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราได้รับทานอาหารหรือเราได้พอกหรือได้โปะหรือได้ทา ใน สมุนไพรที่มีประโยชน์กับผิวเนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิวให้ฟูให้ firm ให้แน่นขึ้นมาได้ยังช่วยในเรื่องของการดีท็อกผิวนะคะผลัดเซลล์ดีท็อกผิว ทำให้ผิวสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลา แล้วก็เรื่องริ้วรอยเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะมันช่วยในการ ผลัดเซลล์กระตุ้นสร้างเซลล์ขึ้นมา เป็นการกระตุ้นสร้างอนุมูลอิสระชะลอความชราแล้วที่เวลารับทานเนี่ย เราช่วยในเรื่องของการย่อยระบบการย่อยได้ดี ช่วยระบบการขับถ่ายได้ดีเพราะมันมีกากใย รับทานสุกเลยหรือจะสดที่ใสๆเหมือนทานปลาดิบอะแต่ถ้าเรา ระบบการย่อยไม่ดีทานปลาดิบก็ไม่โอเคไม่แนะนำนะคะเราก็ต้องเลือกฉลาดในการเลือกใช้ เลือกรับทาน เลือกทาด้วย นะคะในเรื่องของหัวไชเท้าที่เป็นทำถนอมอาหารเขาเรียกหัวไชโป๊ผัดกับไข่แล้วก็ทานกับข้าวต้ม ยิ่งไปทำหัวไชโป๊หวาน หัวไชโป๊ที่ซอยเล็กๆๆๆๆๆฝอยๆ แล้วก็ที่หั่นเป็นชิ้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 นเล็กๆเล็กๆบางๆตามร้านอาหารมีร้านข้าวแกงนะเวลาเราไปทานท่านใดที่ฟังแล้วเนี่ย ถ้าลองเอาไปทำดูได้ในเรื่องของการทำประกอบอาหาร ได้ในเรื่องของการทานสด ได้ในเรื่องของการทำถนอมอาหารทำหัวไชโป๊เนี่ยเขาเรียกหัวไชโป๊ แล้วก็ยังช่วยพอรับทานไปแล้วเนี่ย ระบบการย่อยดี นะคะ ช่วยระบบการย่อย ระบบการขับถ่าย เพราะนั้นแล้วก็จะเห็นว่ามันดีมีประโยชน์ทั้งสิ้น แล้วก็เราสามารถปลูกได้ไหม ปลูกลงกระถางก็ได้ เขาชอบดินร่วนๆ แล้วก็ปลูกลงไป ถ้าเรามีพื้นดินถ้าไม่มีก็เป็นกระเช้าเหมือนกระเช้าลอยฟ้า กระถางเหมือนเลื้อยเหมือนกล้วยไม้อะ แต่ของเขาไม่ใช่ไม้เลื้อยนะ อืม นะคะ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย เห็นไหม มันดีมีประโยชน์ เพราะกระตุ้นช่วยกระตุ้นการขับถ่าย พอมาขับสารพิษก็คือระบบขับถ่ายดี มันก็จะเอาสารพิษออกจากร่างกายของเรา เห็นไหมดีมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นคนไม่ค่อยถ่ายเนี่ยต้องทานหัวไชเท้าไว้เยอะๆนะ นะ ทานเยอะๆนะคะ แล้วที่สำคัญเกี่ยวกับร่างกายของคนเราด้วยนะ ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง เพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระ ไฟโตเคมีคอล สารตัวนี้ไฟโตเคมีคอลในหัวไชเท้าเนี่ย ช่วยลดการเกิดความเสียหายของเซลล์ สารตัวนี้มันเป็นสารสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง เพราะนั้นเราก็ต้องทานไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อน กินอาหารเป็นยาไม่ใช่กินยาเป็นอาหาร เพราะนั้นเราควรมาพึ่งสมุนไพรดีที่สุดในการบำบัดร่างกายของเรา ตัว พี เอ็ม เนี่ย ตอนนี้ยิ่งกรุงเทพเป็นไง สูงไหม อาการก็เป็นยังไง มารบกวนระบบลมหายใจก็จะไอ ตัวหัวไชเท้าช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการไอและขับเสมหะ หัวไชเท้าเนี่ยช่วยได้ เพราะมีคุณสมบัติในการช่วยลดการอักเสบทางเดินหายใจ และช่วยขับเสมหะด้วย อีกอันหนึ่งคล้ายว่านหางจระเข้เลยก็คือช่วยในการลดน้ำหนัก เราก็มาลดด้วยสมุนไพรนี่ ก็คือหัวไชเท้านะคะ มันมีไฟเบอร์สูง ที่ในแม่พูดไปนะคะ ช่วยให้อิ่มท้องนานสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ช่วยที่สำคัญยังช่วยในควบคุมเรื่องน้ำตาลนะคะ น้ำตาลในเลือดด้วย ช่วยลดเบาหวานไปในตัว คนเด็กวัยรุ่นเด็กเล็กมีโอกาสเป็นเหมือนกันเบาหวาน แล้วที่แน่ๆดีที่สุดคือบำรุงผิวพรรณชอบไหม เพราะมันไปกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจน ลดริ้วรอย จุดด่างดำต่างๆนะคะ ทำให้ดูผิวเราสดเราใส เราเด้งเต่งตึง แล้วช่วยในเรื่อง ส่งเสริมสุขภาพของหัวใจ ช่วยลดความดัน คนที่เป็นความดันเนี่ยมารับทานอันนี้ ส่งเสริมระบบหัวใจหลอดเลือดได้หมด นี่แหละสมุนไพรเพื่อชีวิต ถ้าเรารู้จักกินรู้จักเลือกใช้รับทานเนี่ยเราก็จะมีชีวิตที่ดี อยู่กับเรานานๆนะทำให้สังขารร่างกายเราอยู่กับเรานานแสนนาน อ่า แล้วต่อมาที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องท้องผูกที่แม่พูดแล้ว เรื่องท้องผูกอย่าลืม เพราะฉะนั้นทั้งรับทานแล้วทาผิวพรรณได้ด้วย ทานสดในสลัดที่แม่พูด หรือทานตอนที่ใสเหมือนปลาดิบอ่ะต้องใสสดเหมือนสลัด ต้องใสๆเป็นฝอยๆมันจะน่าทานนะคะ หรือจะทำดองก็ได้ จึงเป็นผักที่อร่อยด้วย มีประโยชน์ด้วย ทั้งระบบภายในร่างกายของเรารับทานเข้าไป และก็ทั้งผิวพรรณของเราด้วย ประโยชน์สองอย่าง ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ทำให้เรามีความสุข ที่แม่พูดมาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับสุขภาพกายและใจของพวกเรา ถ้าสุขภาพดีส่งผลถึงสุขภาพกาย เมื่อสุขภาพกายดี ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีหน้าตาสดชื่น สิวก็ไม่มีฝ้าก็ไม่มีมีความสุขไหม มีความสุขไหมคะ ส่องกระจกแล้วยิ้มแล้วยิ้มอีกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะ สาวๆหนุ่มๆ สิวก็ไม่มี ฝ้าก็ไม่มี รอยแผลเป็นก็ไม่มี เพราะนั้นเราต้องให้ความสำคัญนะคะ ในเรื่องของการผลัดเซลล์ สิวฝ้าจุดด่างดำริ้วรอยเหี่ยวย่นรอยแผลเป็นผลัดเซลล์นะคะ แล้วกระตุ้นสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ทำให้หน้าดีหน้าเด็กอ่อนกว่าวัย หลังจากฟังแล้วสดับตับฟังแล้วท่านต้องไปสนใจนะคะ ในเรื่องของการจะบำบัดเรื่องใบหน้าทำให้ใบหน้าดีก็ต้องไปที่ศูนย์ความงามจันทร์สว่างกระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งในและต่างประเทศ ห้าร้อย กว่าแห่ง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ